ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่างตั๋งครับช่างตั๋งกำลังสิรื้อนี่ครับ คือ คือฝากระโปรงออก กันชนครับ เรื่องความเสียหายทั้งในครับ เดี๋ยวผมรื้อก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งความเสียหายทั้งในกัน เป็นแนวไหน ให้ดูอาการน่าจะหนักอยู่ ครับถอดฝากระโปรงออกมาแล้ว ข้านหนายุบครับ ข้านหนายุบ ขานี่ก็เสียขาฝากระโปรง เอามาถอดกันส้นครับบัน ถอดกันส้นถอดไฟออก ครับข้อข้านหนาแล้วครับ กำลังจัดให้มันเขาลูกเขาร้อยครับ
ใช้ละกรมัน
เยอะก่อน
เทียบว่าพระโขแม่นอยู่บ่ โมโหคือกัน
ใส่ขากันส้นครับทางนี้มันบิดมันเบี้ย ใส่เข้าไปก็ต้องต้องดัดต้องแต่งอีกนะครับวนใส่เข้าไปแล้วสิได้เลย ต้อง ต้องดัดต้องแต่งอีกครับ ใส่ฝากระโปรงเข้าไปแล้วครับกำลังร่องครับ ฝากระโปรงของแท้วะเนี่ย ฮะ
เกือบแท้
เกือบแท้
ล่องแท้ล่องแท้
ร่องแท้
ไอ้หมอเขาเฮ็ดมาให้เรียบร้อยเลย
มีขอบมีมี ตะเข็บ
อันนั้นเทียมมันต้องไม่ให้ตะเข็บอีก
อันนี้ร่องร่องแท้
ล่องจากแท้
สร้างบ่ผิดหวังครับ บอกชัดเจนก็คือก็ตามราคาที่ลูกค้าต้องการครับ เขาก็จัดใจครับ เพราะเราบอกของแท้แล้วเอาของเทียมมาใส่มันก็บ่อันนี้
เขาเกรดสีมันสีเทากับสีดำ
อืม สังเกตสีว่าที่
สีเดียวนี้
นี่นี่ อันนี้สีเทามันจะเป็นสีเทา
เทียมที่คือเทียม
นี่ของปลอมมัน ของเทียม จะเป็นสีดำแล้วก็บ่มีขอบต้องมาเฮ็ดเอาเอง อ่าครับนี่ครับได้ความรู้นะครับบ่ปิดบัง เพราะว่าเฮ็ดก็ตามราคาที่ตกลงกันว่ามันก็ได้คุยกันก่อนอยู่แล้วว่าสิเอาของหยังของหยัง จะเอาของถอดบ่ครับหรือสิเอาของแท้หรือสิเอาของเทียม ก็คุยกันซะก่อนตกลงเรียบร้อยเฮาก็อันนี้ครับ เฮ็ดกัน ส่วนมากก็สิได้รับแต่ค่าแรงค่าสีครับ ค่าของก็บ่ได้บวกก็ซื้อมาใส่เฮาก็มีงานเฮ็ดครับ จะเป็นแนวนี้ครับอู ช่างรอง ครับเดี๋ยวมามาเบิ่งคนติดต่อครับ แต่ของแท้มันสิเป็นจังได หาไปซื้อมามา
มีบาร์โค้ดเนี่ยนี่
อืม
ติดอยู่หลังมัน
มันจะมีบาร์โค้ดเนี่ยนี่ติดอยู่ล่าง นี่ครับ มันจะเป็น จะมี โตโยต้ามียี่ห้อมันก็เขียนบริษัทนะครับ ของแท้มันเพิ่นว่า ศึกษาไปนำกันครับผม ยังไม่ได้ถือเป็นต้มเป็นตัว เทื่อเฮา อันนี้ ตัวนี้ร่องแท้ ตัวดำๆนั่น ปลอมเลย <laughs> เรียกของธรรมดาบ่ย่อยว่าของปลอมไหมครับ
ไต้หวัน
เออเป็นของไต้หวัน เป็นของอันนี้ ก็ใส่ดีคือกันนะครับ
เอาซื้อ
อืม
แต่บางอย่างเหลี่ยมเริ่มลงปั๊บมันก็ได้กันปั๊บเลย
อืม
บ่ได้ไปแต่ง ไปแต่งหน้าแต่งหลัง
ได้ๆมันก็ปั๊บโลด
เออมันเขาเหลี่ยมเขาสู้กันปั๊บเลย
อืมก็สิบ่ได้ดัดหลาย ถึงอาจบ่ได้ดัดเลย
เออบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ตัวนี้เด้ ซิกแล้วซิกอีก <laughs> ซิกซิกหน้าซิกหลัง ครับคลิปนี้มาให้ความรู้แนวนี้แหละครับ นี่ยามเปิดต้องดังแป้งจังซี่มันจังแม่นเพิ่นว่า ครับเคาะเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปทำสีครับบัดนี้ ทำการไปทำสีเคาะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปทำสีครับบัดนี้ ครับก่อนที่จากกันไปก็ฝากอูสร้างร่องครับครับสร้างร่อง ร้านอยู่ตรงอูอยู่ตรงขามศูนย์นิสสันวรินทร์ครับ หาง่ายครับแยกหนองตะโพนอำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ขอบคุณครับ